สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 27 เมษายน 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะที่มีการอัปเดตสภาวะการเงินการลงทุนปัจจัยที่มีผลต่อการลงทุนสะท้อนมายังกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวม โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund นะคะสำหรับ 3 consequence ที่มีนัยยะต่อการลงทุนนะคะ ก็คือประเด็นแรกก็คือการเข้ามามีบทบาทของ AI ประเด็นที่ 2 คือผลกระทบจาก Bank Stress นะคะ ซึ่งส่งผลต่อน้ำหนักของดอกเบี้ยก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะ และประเด็นสุดท้ายก็คือ debt ceiling นะคะที่อาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างต่อการลงทุนทั่วโลกค่ะ ประเด็นแรกค่ะ การเข้ามามีบทบาทเพิ่มขึ้นของ AI นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในระบบการค้นหา AI แล้วก็ Cloud นะคะ จะเห็นหัวข้อที่ถูกค้นหามากที่สุดก็คืออัตราเงินเฟ้อและภาวะถดถอยนะคะ ซึ่งจะพบว่าการใช้ AI เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนมากขึ้นนะคะ และกำลังจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะทาง JP Morgan นะคะ ได้มีการ launch ตัวของ AI ในการวิเคราะห์โมเดลที่บ่งชี้แนวโน้มของดอกเบี้ย ว่าจะขึ้นหรือลดดอกเบี้ยนะคะ โดยเปรียบเทียบจาก statement ของ Fed และ speech นะคะของ Fed โดยผลลัพธ์มีการบ่งชี้ว่า 10% นะคะ บ่งชี้ว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 25 basis point ในการประชุมเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะจะมีการ run ในส่วนของธนาคารกลางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ECB BOE และรวมถึงอีก 30 ธนาคารกลางเพื่อดูแนวโน้มของดอกเบี้ยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ChatGPT นะคะ สามารถจะ add มูลค่าตลาดราคาหุ้น เพื่อวิเคราะห์ว่าหุ้นดีหรือไม่ดีด้วยนะคะ ทางนี้ค่ะอาจจะเป็นความเสี่ยงสำหรับทุกอุตสาหกรรมเลยนะคะ เพราะจะมีการ replace ตัว AI แทนการใช้คนนั่นเองค่ะ ประเด็นที่ 2 ค่ะ ความกังวลเรื่องของ Bank Stress นะคะ ที่จะมีผลต่อน้ำหนักดอกเบี้ยค่ะ จากประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็เงินเฟ้อนะคะทำให้ทาง Bloomberg Intelligence นะคะ ได้มีการสำรวจจากนักวิเคราะห์ทั่วโลกกว่า 46 รายนะคะ พบว่าวิกฤตธนาคารที่เกิดขึ้นนะคะ มีผลต่อน้ำหนักดอกเบี้ยเพียงใดนะคะ และรวมถึงคาดการเงินเฟ้อและแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐที่จะเข้าสู่ recession ด้วยค่ะ โดยการสำรวจค่ะในวันที่ 21 เมษายนจนถึงปัจจุบันค่ะ พบว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยส่วนมากให้น้ำหนักกับ upper bound ของดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ลดลงจาก 5.5%เมื่อการสำรวจในเดือนมีนาคมมาที่ 5.25%นะคะ และเชื่อว่าจะเริ่มเห็นการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมีนาคมปี 2024 ค่ะ โดยในปีนี้ค่ะจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายในเดือนหน้านะคะ และจะคงดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ จนถึงปลายปีค่ะ ซึ่ง median terminal rate นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 5.25%และจุดสูงสุดอยู่ที่ 6%นะคะ ส่วนค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.8%ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ balance sheet ของเฟดนะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ 8.6 trillion นะคะ ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่มากนะคะ ก็แต่ใหญ่ลดลงจากปีที่ผ่านมานะคะ โดยเชื่อว่าในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ จะมีการปรับลด balance sheet ลงเหลือ 8.4%และ December นะคะ จะอยู่ที่ 7.9%ซึ่งจากการลดลงของ balance sheet ค่ะ ก็บ่งชี้ได้ว่าเฟดจะเอาเงินเข้ามาใส่ในระบบหรือทำ QE เพิ่มอีกประมาณ 5 แสนล้านดอลลาร์ในปีนี้ค่ะ ในการประชุมครั้งหน้าค่ะคาดว่า 43% นะคะเชื่อว่าเฟดจะส่งสัญญาณเรื่องของการบ่งชี้ในการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะส่วนในภาพของเศรษฐกิจค่ะการเกิด recession ค่ะน้ำหนักส่วนมาก 67% เชื่อว่าจะเกิด recession ในอีก 12 เดือนข้างหน้านะคะโดยสัญญาณการเกิด recession เนี่ยจะเริ่มต้นในไตรมาส 3 ปีนี้ที่น้ำหนัก 60% นะคะและตรงกับที่เราประเมินไว้นะคะในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมค่ะจากแรงกดดันเรื่องของ Bank Stress นะคะส่งผลต่อ Credit Crunch นั่นเองนะคะและประเด็นวิกฤตธนาคารหรือ Bank Stress เนี่ยค่ะจะทำให้น้ำหนักดอกเบี้ยลดลงที่ 50 basis point หรือมากกว่านั้น โดยน้ำหนักตอนนี้นะคะให้ 43% ค่ะดังนั้นเท่ากับว่าเฟดเนี่ยไม่จำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปแล้วนะคะจากเดือนพฤษภาคมค่ะและการปล่อยสินเชื่อทั้งภาคธุรกิจอุตสาหกรรมและก็อสังหาค่ะรวมถึงประชาชนค่ะจะมีความเข้มงวดมากขึ้นก็คือพูดง่ายๆปล่อยสินเชื่อได้ยากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยกดดันต่อเศรษฐกิจค่ะอย่างไรก็ตามค่ะการสำรวจเชื่อว่าวิกฤตธนาคารที่เกิดขึ้นนะคะจะลุกลามต่อไปนะคะก็คือจะ continue ต่อไป แต่ก็จะมีการเข้าช่วยเหลือนะคะโดย 87% เนี่ยเขามองว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะเพิ่มสภาพคล่องให้และรวมถึงการการันตีด้วยนะคะในเงินฝากค่ะเพื่อให้ผ่านวิกฤตธนาคารไปได้ค่ะส่วนแนวโน้มของส่วนแนวโน้มของเงินเฟ้อนะคะที่จะกลับมาที่เป้าหมาย 2% เนี่ยเชื่อว่าจะอยู่ในช่วงของสิ้นปี 2024 ค่ะโดย 2 ใน 3 ของนักเศรษฐศาสตร์นะคะเชื่อว่า 67% จะเกิด recession และมี 13% คิดว่าจะเป็น soft landing โดย 20% ค่ะเชื่อว่าจะเป็น hard landing ค่ะพูดง่ายๆว่า bank stress เนี่ยก็เป็นปัจจัยเร่งนะคะทำให้การเข้าสู่ recession เนี่ยเร็วขึ้นและก็มีสัดส่วนในการเพิ่มในส่วนของ hard landing ด้วยนะคะส่วน consequence ที่ 3 ค่ะก็คือความกังวลเรื่องของ debt ceiling นะคะที่จะมีการ X date นะคะตัว X date นี่ก็คือวันที่เงินคงคลังหรือ cash balance เนี่ยและมาตรการพิเศษอื่นๆเนี่ยจะถูกใช้จนหมดเลยนะคะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะว่าจะเป็นช่วงไหนนะคะโดยเยเลนเนี่ยเขาประเมินว่าน่าจะเป็นในต้นเดือนมิถุนายนในขณะที่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะอยู่ประมาณปลายเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคมค่ะไอความสำคัญของ debt ceiling ก็คือ debt ceiling ที่จะมีความสำคัญในเดือนนี้เนื่องจากว่าเดือนนี้จะมีการจัดเก็บภาษีนะคะซึ่งต้องมาดูระดับเงินที่รัฐบาลเนี่ยเก็บได้ว่าเพียงพอต่อรายจ่ายหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะได้บ่งชี้ถึงความสามารถในการชำระหนี้ของรัฐบาลต่อไปได้นะคะโดยเพดานหนี้สาธารณะค่ะจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อรายจ่ายมันมากกว่ารายได้นั่นเองนะคะทำให้จะต้องกู้ยืมเงินใหม่มาเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณดังนั้นเนี่ยเมื่อ ceiling ไอตัวเพดานหนี้มันอยู่เท่านี้ถ้ารายจ่ายมันมีมากขึ้นและรายรับเนี่ยน้อยลงก็เท่ากับว่ารัฐบาลต้องกู้หนี้แต่ถ้ามันกู้หนี้เกินมันไม่สามารถที่กู้หนี้เกินกว่าเพดานหนี้ได้นะคะก็ต้องมาติดตามต่อไปค่ะว่าตัวภาษีที่รัฐบาลเก็บเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะดังนั้นค่ะการกำหนดวัน X date นะคะก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าหากคอนเกรสเนี่ยไม่ปรับเพิ่มเพดานหนี้นะคะก็จะทำให้รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถชำระหนี้ได้นะคะก็จะถูก downgrade จาก credit rating นะคะและ ของตราสารหนี้นะคะ ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของ default นั่นเองค่ะ ซึ่งในอดีตค่ะ ปกติรัฐบาลอเมริกาเนี่ยจะใช้การขยายเพดานหนี้เข้ามาช่วยเสมอนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้เราจะพบว่า CDS นะคะ หรือ Credit Default Swap นะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทำ New High แล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะตลาดประเมินว่าเม็ดเงินในคลังตอนนี้ค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะคะ และจากตัวหนี้ของ Treasury ที่เพิ่มขึ้นกว่า 316,000 ล้านในวันที่ 25 เมษายนนี้นะคะ จะต้องประเมินกับรายได้ของรัฐบาลอีกครั้งค่ะ ว่าจะมีการก่อหนี้เพิ่มเติมได้ไหม โดยในส่วนของ Bank Stress ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลของสหรัฐขาดดุลงบประมาณหนักๆในปีนี้ค่ะ ผลกระทบจาก debt ceiling นะคะ ก็จะทำให้เกิดในวงกว้างได้นะคะ ก็ จะทำให้ทางสหรัฐเนี่ยไม่สามารถออกตราสารหนี้ใหม่ได้ เพราะว่าชนเพดานแล้ว ปัจจุบันชนเพดานนะคะ โดยอดีตค่ะ จะใช้วิธีการเพิ่มเพดานหนี้นะคะ เพื่อให้มีแก็ปที่สูงขึ้น รัฐบาลก็สามารถ ปั๊มเงินเข้ามาในระบบได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ต้องผ่านการโหวตของคอนเกรสก่อนนะคะ ทั้งนี้ค่ะในร่างกฎหมายนะคะ จะต้องเกิดขึ้นก่อนวัน X Day นะคะ เพราะคลังเนี่ยจะต้องนำเงินไปชำระการขาดดุลของคลังก่อนนะคะ จากการที่รัฐบาลเนี่ยพูดง่ายๆใช้เงินมากเกินไป ก็ต้องออกพันธบัตรเพิ่มนะคะ ก็เหมือนกับพิมพ์แบงก์มาจ่ายนั่นเองนะคะ ส่วนผลเนี่ยก็จะส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยมีแนวโน้มจะอ่อนค่าลง bond yield ก็จะปรับลดลงค่ะ โดยจะเป็นประโยชน์ต่อทองคำนะคะ และสินทรัพย์เสี่ยงในสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้นจากระบบนะคะ โดยเฉพาะ growth stock นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ประเด็นนี้เรายังต้องติดตามนะคะ เพราะว่าจะต้องดูเม็ดเงินที่ภาษีจะเก็บได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็วัน X date ค่ะ คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมค่ะ ซึ่งตัวประเด็นนี้จะติดเขาเรียกว่ามีผลต่อ ตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้ด้วยนะคะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐในปรับตัวผสมผสานโดย 10 ใน 11 อุตสาหกรรมของ S&P 500 ปรับตัวลดลงยกเว้นกลุ่ม tech นั่นเองนะคะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงหลังผลประกอบการของ Big Tech ไม่ว่าจะเป็น Meta นะคะ Alphabet แล้วก็ Facebook เนี่ยออกมาได้ดีกว่าที่ตลาดคาดทั้งรายได้ยอดขาย แล้วก็มีการ buy back ด้วยนะคะ โดยแรงกดดันเนี่ยกลับมาในกลุ่มของ Cyclical นะคะ โดยเฉพาะก็กลุ่มธนาคารและก็อุตสาหกรรมนะคะ ที่กังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอยหลังจากที่ Bank Stress เนี่ยเป็นตัวเร่งในการเพิ่ม recession ที่เร็วขึ้นค่ะ หุ้นของ Microsoft เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 7% จากผลประกอบการที่ออกมาดีตรงข้ามกับหุ้นของ First Republic Bank นะคะ ที่ลดลง 29% นะคะ เนื่องจากว่าความไม่แน่นอนว่ารัฐบาลกลางจะเข้ามาช่วยเหลือหรือเปล่านะคะ และกลต.ตอนนี้ก็กำลังประเมินสถานการณ์ในการช่วยเหลืออยู่ค่ะ ส่วนความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยค่ะทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าลงนะคะ ที่ 101.18 ค่ะ bond yield ปรับตัวลดลงในกรอบนะคะ โดย 2 year เนี่ย ที่บ่งชี้เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยยังอยู่ต่ำกว่า 4% อยู่ที่ 3.94 10 year อยู่ที่ประมาณ 3.44 นะคะ ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นระหว่างวันและปิดปรับตัวที่ 1,999 เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนราคาน้ำมันค่ะ แม้ว่า EIA เนี่ยจะบ่งชี้ว่า stock pool เนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากนะคะ 5.1 ล้านบาร์เรลเลย แต่ว่าความกดดันเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงค่ะ WTI เหลืออยู่ที่ 74 เหรียญ Brent อยู่ 77 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ OPEC Plus เนี่ย ในการประชุมครั้งหน้าจะต้องลดกำลังการผลิตลงอีกครั้งเพื่อกระตุ้นราคาน้ำมันนะคะ อย่างที่เคยแจ้งไปค่ะ หากเกิด recession เนี่ยราคาน้ำมันจะปรับตัวลดลงมา โดยไม่สนว่า supply จะมากน้อยแค่ไหนค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวในแดนลบนะคะ จากความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะคะ แล้วก็ earning ที่ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ปีนี้ตลาดหุ้นยุโรปโดย Euro Stoxx 50 นะคะ สร้างผลตอบแทนได้สูงถึง 48%ในเทอมของดอลลาร์นะคะ ซึ่งสูงกว่า S&P 500 ถึง 3 เท่าค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียค่ะ ปรับตัวผสมผสานนะคะ ดัชนี MSCI Asia Pacific Financial เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมา 0.4% ในเช้านี้นะคะ ขณะที่ Topix Bank เนี่ยก็ของญี่ปุ่นก็ปรับตัวลดลงมา 2.1%นะคะ โดยเป็นการลดลงตามกลุ่มธนาคารของอเมริกาแล้วก็ยุโรปจากความกังวลเรื่องของ Bank Stress ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลดลงนะคะ ส่วนตลาดจีนค่ะ ปรับตัวบวกในวันเป็นวันแรกในรอบสัปดาห์นะคะหลังจากที่คลายกังวลเรื่องของ geopolitics แล้วก็ความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยค่ะ โดยปัจจัยเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ที่จะเริ่มขึ้นในวันเสาร์นี้ที่เป็น Golden Week ถึง 5 วันนะคะทำให้การท่องเที่ยวอาจจะกลับมาคึกคักค่ะ ส่วนหุ้นฮ่องกงค่ะ มีผลประกอบการที่ดีก็เลยปรับตัวบวกมา 0.7%ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนค่ะยังคงทำให้คำแนะนำเดิมนะคะ เพื่อเป็นการกระจายการลงทุนนะคะ โดยปัจจัยบวกจากผลประกอบการ และทำให้เราเลือกในกลุ่มของ Quality นะคะ เรื่องของ Big Cap ของอเมริกา แล้วก็ Earning ที่จะออกมาดีนะคะในกลุ่มเทคของจีนนะคะ นอกจากนี้ค่ะตราสารหนี้ก็แนะนำทยอยสะสมนะคะ จากแนวโน้ม bond yield ที่ปรับตัวลดลงจากเรื่องของดอกเบี้ยชะลอตัวนะคะ และได้ประโยชน์เพิ่มจาก debt ceiling ด้วยนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อตราสารหนี้นะคะ แล้วก็ทองคำค่ะ แนะนำให้ทยอยสะสมเมื่อต่ำกว่า 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ